ก็คือห้องมี 27 คนใช่ไหมคะ อย่างนี้ค่ะ ทุกคนนึกภาพตามหนูนะคะ <laughs> ก็คือนี่คือกระดานค่ะ อันนี้หนูนั่งอยู่แถวนี้ค่ะทุกคน หนูนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งตรงนี้ แล้วเหมือนว่าเพื่อนกลุ่มนี้หลังห้องเนี่ย ตรงนี้เลย 6 คนตรงนี้ เป็นเพื่อนที่หนูแบบ โอ้ กระจุก เป็นเพื่อนที่แบบหนูมองแบบแรกแล้วแบบดูน่ากลัวนะอะไรอย่างงี้ ดูแบบ ไม่ค่า เอ้ย แบบไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนกลุ่มนี้ ข้างหน้านี้ ตรงนี้2คนก่อน 2คนตรงนี้ คือเพื่อนเก่าจากห้องหนูค่ะ จากห้องตัวเอง ส่วนตรงนี้ คือเพื่อนเก่า แต่ว่ามากันคนละห้อง อันนี้จะเป็นเด็กใหม่ ส่วนตรงนี้ จะเป็นผู้ชาย ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเด็กใหม่หรือเด็กเก่านะคะ นี่ก็จะไม่ได้แล้ว ส่วน ตรงนี้ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นเด็กเก่า จากห้องตัวเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเด็กเก่าจากเด็ก เขาเรียกไง เด็กเก่าแต่คนละห้อง ส่วนตรงนี้จะเป็นเด็กใหม่ ใช่ค่ะ จะแบ่งแบบนี้ที่หนูเรียน คือหนูอยากจะบอกว่า กลุ่มที่หนูกลัวที่สุดนะคะ คือกลุ่มตรงนี้ค่ะ คือกลุ่มที่หนูไม่กล้าเข้าใกล้ ใหม่แรงไป กลุ่มที่หนูไม่กล้า เข้าไปคุยด้วยคือกลุ่มนี้ เพราะว่าเขาแบบ ดูโหดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ ซึ่งหนูก็กลัวไง ก็เลยไม่กล้าเข้าไป แล้วเสร็จปุ๊บ ก็เหมือนว่า ด้วยความที่มีคนนี้ คนที่นั่งนี้เขาเป็นหัวหน้าห้อง นี่ เหมือนสอนนักเรียนเลย อันนี้เขาเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ เขาก็จะคอยแบบตามงานแบบว่า วิชานี้ส่งตรงนี้นะ วิชานี้ แล้วเขาก็ถามหนูว่าวิชานี้ทำหรือยัง และด้วยความที่หนูก็เพิ่งปริ้นงานมา แต่ก็ยังไม่ได้ทำ แต่ว่าจะส่งแล้ว เพื่อนก็เลยให้มาลอก เฮ้ย ทุกคนหนูไม่ได้ทำบ่อยนะคะ หนูแค่อันนั้นแบบมันรีบจริงๆ เพื่อนเขาก็ให้มาลอก แล้วหนูก็เสร็จแล้วหนูก็ยื่นให้เพื่อน ไอ้เนี่ยคือแบบอาจจะเป็นอะไรที่เล็กๆนะ แต่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ แต่แบบมันรู้สึกแบบว่า เฮ้ย รู้สึกชื่นฉ่ำใจอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ แล้วเสร็จปุ๊บ คนที่นั่งตรงนี้หลังสุด ข้างหลังมันจะเป็นล็อกเกอร์ใช่ไหมคะ ข้างหลังเป็นล็อกเกอร์ ทุกคนนึกภาพล็อกเกอร์นะ ล็อกเกอร์มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มันจะเป็นล็อกเกอร์อย่างนี้ค่ะ แล้วหนูอะได้ล็อกเกอร์อันนี้ อันนี้คือล็อกเกอร์ของหนู ส่วนแล้วตรงที่ด้ามจับมันอะหลุดค่ะ ก็เลยเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้ แล้วมันเป็นน็อตอยู่ข้างนอก แล้วมันเจ็บมือถ้าเปิด แล้วเพื่อนคน ไหนอะ เพื่อนคนนี้ค่ะ ก็เลยแบบว่า เขาเรียกว่าไง ช่วยหนูเปิดล็อกเกอร์ ช่วยเปิดล็อกเกอร์จนเปิดได้ แล้วก็ช่วยเอาหนังสือมาไว้ล็อกเกอร์นี้ให้หนูด้วย เพราะว่าล็อกเกอร์นี้ว่าง ใช่ค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า นั่นแหละ รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ไม่เลวร้ายนะอะไรอย่างงี้เราอาจจะขี้กลัวเกินไปหรือเปล่าจนถึงแล้วเราก็เรียนไปได้มา2อาทิตย์ใช่ไหมคะจนถึงนี้เราก็ happy มากๆค่ะก็คือตอนนี้ก็ ไม่ได้ใช้คำว่าสนิทแต่ก็เล่นด้วยกันแล้วแต่ก็รู้จักกันแล้ว ก็รู้สึกว่าแบบรู้จักกับทุกคนแล้วคือคุยกับทุกคนในห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนคนนี้ค่ะเพื่อนคนที่นั่งตรงนี้ นี่กับตรงนี้ นี่ เข้ามาคุยกับหนูด้วยค่ะก็คือ เหมือนว่า โรงเรียนหนูจะเก็บโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็คือตอนเช้าแบบหรือว่าตอนเย็นนี้แบตจะหมดใช่ไหมคะ หรือว่าแบบคนนี้เขาไม่มี Wi-Fi เขามาขอ Wi-Fi จากหนู เขาขอเน็ตเขาขอใช้เน็ตด้วยแล้วหนูก็เลยแบบว่า เฮ้ยเขาเข้ามาคุยกับเราด้วย <laughs> หนูก็ให้เน็ตเขาสองคนไปแล้วเสร็จปุ๊บหนูก็แบตหมดค่ะตอนเย็นหนูอ่ะก็แบบโทรศัพท์แบตจะหมดแล้วแบตเหลือ10กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ แบตลดเร็วมาก แล้วหนูก็เลยถามเพื่อนว่ามีสายชาร์จกับแบตสำรองไหมเพื่อนก็บอกว่ามีแล้วเพื่อนก็ให้ยืม แต่ทุกคนทั้งๆที่เพื่อนก็แบตน้อยเหมือนกัน นั่นแหละมันก็เลยเป็นความประทับใจแบบเล็กๆน้อยๆที่หนูแบบเอ้ย ดีนะแล้วก็ คนนี้ข้างหลังสุด เขาก็น่ารักดีค่ะเขาก็ friendly คนนี้เขาก็ friendly คนนี้ก็ friendly ก็คือ friendly ทั้งกลุ่มเลย ใช่ค่ะ friendly ทั้งกลุ่มเลยแค่แบบว่าภายนอกเขาอาจจะแบบว่าดูดุแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนน่ารักค่ะ นั่นแหละ